อันดับแรกนะครับที่เราจะมาพูดวันนี้นะฮะวันนี้เราจะมาพูดกันเลยนะฮะวันนี้ นะครับ วิธีอันดับแรกก็คือการหาเงินจากการเขียนหนังสือ ไม่ใช่จากการเขียนหนังสือนะจากการเขียนหนังสือก็คือจากในคอม นะครับจากในคอมก็คือรับจ้างในคอมทั่วไปอย่างเช่น ออฟฟิศแล้วก็ตามโรงเรียนประจำนะครับ ตามโรงเรียนประจำก็คือมันจะมีหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศหรือโรงเรียนประจำนั่นเองนะครับก็คือมันก็จะ ประมาณนี้เลย แต่ว่า โรงเรียน ประจำ มันก็จะมีสอนมาด้วยนะครับว่าเขาจะให้เราทำตารางยังไงนะก็คืออย่างเช่นตาราง Excel คือทำตารางแล้วรวยมากนะ รวยมากนะครับ Excel คือทำตารางแล้วจะได้ตังค์นะครับได้ตังค์จากใครได้ตังค์จาก นายหน้าครับได้ตังค์จากนายหน้าเพื่อให้เรา มีความก้าวหน้านะครับหรือว่าหนังสือ ที่เราทำนะครับอย่างเช่นหนังสือบทเรียน แบบฝึกหัดหรือว่าเราเป็นครูเราก็สอนนักเรียนไปก็จะประมาณนี้เลย นะครับแต่ว่าการทำโซเชียลอย่างอื่นอย่างเช่นการทำ YouTube การทำ YouTube การทำ Facebook การทำ Instagram การทำ WhatsApp การทำเกี่ยวกับเรื่อง TikTok ใช่ไหมไม่ใช่ WhatsApp ครับการทำ TikTok ก็คือเป็น TikTok ที่การสร้างรายได้ที่เยอะ ขึ้นพอสมควรนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าการทำเนี่ย มันค่อนข้างจะเยอะขึ้นมากมายพอมากมายก่ายกองใช่ปะมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นที่สำหรับ เยอะมากเลยนะฮะก็จะประมาณนี้เลย นะฮะ เยอะมากนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็คือเป็นที่ บทเรียนเนี่ยน่าสนใจ นะครับก็คือผมชอบทำงานเกี่ยวกับเขียน โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะอย่างเช่นจ้างงานเนี่ย จ้างงานวันละ20 บาทเองนะครับแค่คอมพิวเตอร์ นะครับ จ้างงานคอมพิวเตอร์มันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ การหาเงินนะครับก็คือการเขียนหนังสือการทำอะไรก็ตามนะครับก็จะประมาณนี้เลยอายุ15ถึง30นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะรายได้ก็อยู่ที่ 9,000 บาท นะการเขียนบทความเป็นทำเป็นออฟฟิศ การสร้างเป็นออฟฟิศนะครับก็จะจ้างช่างมาติดตั้ง ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ การเขียนอะไรก็ตามนะครับก็คือการทำ YouTube ก็จะได้ 3,400 ขึ้นมา เพื่อให้เราได้ ขึ้นมาอะไรนี่แหละเพื่อให้เราเป็นแบบสอบถามที่ น่าสนใจก็จะประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ทำเกี่ยวกับเรื่อง การทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ไหม การทำนู่นทำนี่ นะครับแล้วทีนี้เราก็ ทำการ ต่อไปเรื่อยๆ นะครับบางทีเราก็พิมพ์เอกสารแล้วได้เงินด้วยนะ บางทีเราก็ได้เงินกินขนมไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันละ20 บาทถ้าเราอยากได้400ก็ต้องทำงาน20 บาทไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับบางทีเขาไม่มีเงินให้นายหน้า นั่นเองนะครับก็ตามนี้กันเลยนะครับ ก็จบลงไปนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการหา รายได้นะครับก็คือทำ YouTube เนี่ยได้ 3,000 ถ้าอยากได้แสนนึงก็ต้องทำ 3,000 ไปเรื่อยๆโดยที่เราเอาแบบนี้ไปเรื่อยๆทำให้ได้100 ดอลลาร์นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพีรพลมีเดียด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปละ